สวัสดีครับ เอฟซีช่องต้าวเบิร์ด
มื้อนี้ผมบ่สบาย ประกาศไปแล้วเบิด
บ่ครับ สบายดีครับ บ่มีหยังเกิดขึ้น
อย่าว่าสบายดีเถอะ
เต้นได้ครับ เต้นได้พร้อมพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ มาพ้อกับพ่อใหญ่หวังกับจารย์อิงมื้อเนี่ย พ่อใหญ่หวังเว้านิทานเพิ่นฟังกับจารย์อิง
สิบอกนิทานหยังแล้ว มีแต่สิถือขวดเขาเราบอกนิทานเดี๋ยวนี้
อิงบรรยาย บรรยายอิง
รอเหตุการณ์สถานการณ์บ่ปกติอยู่นี่ จักสิเว้าเรื่องใด สัวขี้ตากันอยู่เนี่ย
หลังข่าวมัน
พ่อใหญ่หวังว่าสิพากย์หนังจีนสู่ฟัง เอาได้พ่อจักเรื่องเนี่ย
สิเว้าเรื่องใดเนาะ
เว้าให้ลูกฟังแหน่ ฟัง
เว้ามีแต่เรื่อง
นิทานกล่อม
แก้ปวดขาก็จะน้องจารย์
เออ นิทานกล่อมบางคน
น้องจารย์กินยาแก้ปวดขาได้เซาอ่ะ เซาไข้อ่ะ
ยาบำเพ็ญให้ผมเป็นยา
เอาพ่อเร็ว
ก็กินซั่นตัวเพิ่น
พ่อ พ่อ เอาจัก
กินยาแก้ปวดขา
เอามื้อนั้นจารย์มามียาไหมให้น้องชายกินหน่อย ผมไปจับ มันก็ย่างมาจับเองเนาะ
เอายาปวดขา
ยาแก้อักเสบไหม
ยาแก้อักเสบไปกินในเซาเฉย
ยาบำเพ็ญเอาให้กิน
เซาเฉยไหม
มันกินขนาดกินผิดยาเด้อ
แต่ว่าผมก็บ่ได้เป็นหยังนะพี่น้อง ผมก็บ่ได้เป็นหยังนะ ผมก็เต้นได้คือเก่าเด้อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ผมก็เต้น
กินโลนที่หัวเลย
ผมก็เต้นคือเก่าเด้อเนี่ย
มันทำท่าซื่อๆเนาะ มันเขียนเสียให้งัวกลัว สร้างสถานการณ์ซื่อๆ นอนขาชี้ฟ้าปังลางอยู่
ผมได้เล่นเบียร์ให้
ใครตัวว่าเหตุการณ์มันบ่ปกติที่สุดมื้อนี้เขาเจ้า
ผมได้วางกีตาร์ พ่อใหญ่หวังเล่นกีตาร์ผู้เดียวมาเล่นเบียร์ให้เล่า
คันเสียงกีตาร์สีเช็ดเช็ดแขวแน่ก็จะว่าเด้อ
สั้นเลย
ได้ยินแต่เสียงกีตาร์ไล่เดียวนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวของพ่อใหญ่หวังนั่นล่ะ
ถ้ากันกินของยังมุมบับไปต้องกับแก้ว
ปลาแดกบอง
เอากินไป
ยาไม่กินนะ
เอาพ่อมีหยังสิเว้าสู่ลูกฟังบ่
ยาถ่ายพยาธิไม่กินเซาเลย
เว้าเรื่องสมัยเป็นหนุ่มเลย เป็นไงสมัยเป็นหนุ่ม
เนี่ย ยาถ่ายพยาธิไม่กินเซาเลย
ให้พ่อใหญ่หวังเว้า เอาเว้าความหลังสมัยเป็นหนุ่มเลยพ่อ นี่นะ เป็นจังได ไปเล่นดนตรีนี่แหละ
บ่
พ่อผู้สาวเด้อ
สิเว้าเรื่องบ่ได้เล่นจังซี่ล่ะ สิเว้าเรื่องเทิงเวที
เอาเว้าให้ฟังหน่อย มันเป็นจังได
สมัยตะกี้ไปเล่นจังซี่ล่ะ ไฟฟ้ามันดับ
เออ
ซุมสอยดาวก็อยู่ทางหน้านั่นล่ะ เขาเจ้าใส่เคียงอัน เคียงปั่นไฟหน่อยเนาะ ไฟหมอลำใส่ไฟอยู่บ้านไฟฟ้าเนาะ เขาจะเอาหม้อใดมาเอามาเปลี่ยนบาดใดดึงขึ้นกับไฟดังตบบาดเดียว บาดนี้ซุมเขาจะเอาไฟให้มาใส่หมอลำ หมอลำหมู่เจ้านอนซะเด้อ ว่าซั่นว่า ผู้ข่อยบ่มาดอกมันไกลละให้ว่าซั่น หวยหมู่นี้ได้ท่าที่ซุมสอยดาวก็ว่าลากสายไฟมาพี้เด้อ หมู่ผมสิเอาสายไฟเสียบต่อให้ว่าซั่น เสียวแฮงปานใดว่าซั่น ภาษาเคียงคู่บ่ตาหน่อยเนาะ ดังตับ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 อยู่ ไอ้ว่ามันก็นอนเว้ากัน คนเบิ่งแต่แห่งบ่โวยโวยวายจังซี่เด้ลูก ใครบัดนี้เดือนไหนเขาเจ้าก็นอนนำสะเดินเนี่ย มันเป็นเดินปูน หมดพวกกันนั่งเว้ากันเทิงหั้นจังซี่แหละ โซกันเว้าไป จักว่าหลับอีหยังกันเทิงเลย จังยามมื้อเช้าผู้เมียกัน คนพากันนอนเต็มเดิน
คนนอน นอน
นอนถ่าเบิ่งหมอลำ มันบ่ลำเขาเจ้าก็หลับ แต่ว่าเขาเจ้าให้อยู่ทางสุรินทร์แม่นบ้าน จำบ้านแต่ว่าบ้านซึกวึก ชื่อบ้าน
งานแล้วผม
ยามมื้อเช้าไปกินข้าวอยู่ในครัวเขาเจ้าฮอดบ่อยากห่อข้าวให้เขาเจ้าว่าบ่ได้ฟังลำ
เฮ็ดไปไว้
ตั้งแต่เต้นซั่วก็บ่ได้เต้นไม่เอาร้องเสียงได้สองเพลงเท่านั้นล่ะไฟฟ้าดับ เพลงที่สองฮอดบ่จบ ไฟดับตบบาดเดียว
สาวน้อยกินได้อยู่บ่บอกเพิ่นนะเอ้ย
เห็นบ่ได้แล้วบอกเพิ่น
เรียนบ่ได้ดอกมันสถานการณ์
บ่ได้แต่ว่าสีได้บ่ว่าจังได้บ้าง
พ่อหลายเหตุการณ์สถานการณ์ไล่ฆ่ากันตั้งหันหมอลำกับพ่อกัน
อันนั้นเด้บัดนี้อันหนังเด้บัดนี้อันนั้นฝนตกกันไหม อิหยังก่อนภาพยนตร์ไหมอันหนังไหม ฝนตกฟ้าฮ้องไหม มันเป็นจังได๋วะ เหตุการณ์คล้ายๆกันนี่แหละแม่นบ่
ว่าสิเว้าเรื่องผีหลอกให้ฟัง
เอาบอกว่าเพิ่นก็ได้
เว้าเรื่องผีหลอกเป็นคือเรื่องจริง
ครับ
นี่ล่ะ ไปเล่นกับร้อยเอ็ดเพชรใหม่ ไปเล่นอยู่แถวเลาะอำเภอโพนทองนี่ล่ะ มื้อนั้นเขาเจ้าพันเอาศพมาไว้ศาลา หมู่หมอลำพันบ่จักว่าเขาเอาศพมาไว้ศาลา ศพคนตาย ตายโหงเขาเจ้าเอาโยมมาไว้ศาลาเนาะ บาดนี้หมอลำไปค่ำๆ ตั้งฮ้านแล้วบ่ทันได้เล่น ฝนตกห้ำบาดนี้ ฝนตกห้ำบ่มีหม่องอยู่นี่ มันเป็นเดินเป็นเปลี่ยนเล่น ไปลี้ลี้ลี้อยู่ในวัด
ครับ
ไปลี้ในวัดก็กับมือกวางก็เลยว่า ไปอยู่ศาลาหน่อยๆ แต่แค่มันเป็นศาลาพักศพ
โอ้ ศาลานั่น เออ ที่พ่อว่าน่ะ เออ เอาศพมาไว้น่ะ
ขึ้นไปนั่งอยู่ ไปนั่งอยู่มุม อยู่คนละข้างกับศาลา มันมืดนี่ บ่ไฟฟ้าดับเบิด ฝนตกแห้งๆ ค่ำแล้วนี่ เป็นทุ่ม 2 ทุ่มแล้ว คนก็บ่มา คนก็แตกเข้าบ้าน หมอลำนี่ ไฟเหลี่ยมภาพขึ้นมาได้ เฒ่าๆ ว่าซั่นเว้ากัน แม่นหยังเหลี่ยมๆ นั่นว่าซั่น เฮ้ย พระประธานดอกแต่นี้ คน <laughs> ทั้งว่าเลยว่า พระประธานดอกอยู่ศาลานี่แต่นี้ จ้างฟัง คือเสียงคนย่างได้ยิน เสียงเกิบ ฝนตกเซาไปเสียงย่างเกิบดังตับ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 ขึ้นมา เฮ้ย เฒ่าเฒ่าเฒ่า คนขึ้นมาเฮาอีกแล้ว เดี๋ยวคน มิดไปเสียงเกิบขึ้นมาแห่งบ่เห็นจักเทื่อ ฟ้าเหลี่ยมภาพบาดใดกะ เหลี่ยมๆ มันหยัง มันหยัง เฒ่าเบิ่งคักๆ เด้อเดี๋ยวนี้ เฮ้ย พระประธาน มัน <laughs> ตั๋วกันมาพระประธาน เห็นมีคนย่างขึ้นมาแห่งบ่มาหาจักเทื่อ เสียงเกิบดังกับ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 ขึ้นมาอยู่ทางนั้นล่ะ ศาลาก็บ่ใหญ่ดิ ศาลาน้อยๆ ศาลาพักศพนั่น เมียมก็อยู่ที่กำจังนึงมันมืดฝนตกจากจากอยู่ บาดนี้ฟ้าเหลี่ยมคัก มันเหลี่ยมข้างนี่บาดนี้ ตึง ยำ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  ห้วย เฒ่าเฒ่าเฒ่า <laughs> มันบ่แม่นดอกนี่ โลงศพตัวนี้เห็นว่าลูกมัน ไปเอาไป
บ่มีคนอยู่ติ
บ่มีคนอยู่คนนี้ มีพอสองคนกับมือกลอง แล่นพาคนหนีจากศาลาพักศพไปเลยนะ จ้า โอ้ย ย่านผีหลอกหลอก
โอ้ย
มาได้ที่มันคนตายโหง คนตายโหงขับรถตำกัน
มันก็บ่มีคนมาเฝ้า
บ่มีคนเฝ้าดิ ฝนตกเขาก็บ่มาเฝ้า เขามาหั่นแหละ แล้วเขาก็เอาศพมาไว้กับพวงหรีดกับอันรูปละแม่
ครับ
ก็แล้วเลย ตอนตะเวนอาจสิมีอยู่หรอก ตอนนั้นคนบ่มาเฝ้า ไอ้ว่าแล่นบาดพากันลำแล้ว ยามมื้อเช้าจังมาเบิ่ง โอ้ย คนหนุ่มตาย เฮ้ย จังได๋ก็แม่นคนเป็นไอ้ผีหลอกย่างขึ้นมา เอามาศาลา แต่ว่า เฮาก็บ่รู้จักเนาะแนวพระก็บ่บอกแม่ว่ามันว่าเป็นผีหลอกเด้อมีคนตายกันว่าตายหมอลำสิย้านซุมนึงอยู่ทั้งรถบ่ลงมาแล้วมันศาลาวัดก็บ่มีนี่อยู่หั่นศาลาน้อยๆตั้งขึ้นทั้งรถหมดพอเลยบ่มีอยู่แล่นขึ้นศาลาน้อยครับศาลาเฮาซั่นเด้นี่ล่ะมันเขาสิด่ามันผู้ใดมาเกิดมื้อเขาสิฆ่ากันแต่เหรอ
<laughs>
อย่ามาเกิดมื้อนี้ถอมันมื้อบ่ดีมื้อพุทธโศกตัวนี้
โอ้ยตาย้าน พ่อใหญ่หวังเว้าเรื่องผีเอามีอีกบ่พ่อมีจักเรื่องบ่เว้าให้พี่น้องฟังอีกจักเรื่องแหน่นี่
เดี๋ยวขึ้นสหาจักกันเลี้ยงผีหลอกพากันนั่น
ฮะอิหยังก่อน6ไหนเราเว้าเรื่องผีคลิปเนี่ย6นาที7นาที
อันบัดนี้
คลิปนี้คลิป
สิเว้าเลี้ยงพ่อไปล่ำกับบ่ล่ำฟ้าสถานสมัยเป็นหนุ่มไปตื่นหมู
ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่หวังสิเว้าเรื่องผีสู่ฟังเด้อพี่น้อง
บ้านนี้คิดว่าสิเว้าเลี้ยงไปตื่นหมูบ้านนี้ไปล่ำงานคือกันล่ะไปล่ำงานข้าเจ้าแก่เขาคนตายตายตายโหงแก่เขาพร้อมเลยเพราะว่าหมอลำบ่ว่างมื้อนั้นแก่เขาพร้อมวัดศพบ่ท่านเผา
ครับ
เอาศพไปไว้อยู่วัดศาลาพักศพมันอยู่ไกลๆเปิดไฟยิบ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 ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำสังกะสีนี่อิงบ้านนี้บานห้องน้ำสังกะสีบานนี้พอดีกับหมอลำสูกพอได้ปวดท้ายประมาณจักตีหนึ่งนี่แหละไปไอ้ก็น่าวัดสะดอกห้องน้ำมันอยู่ไกลดิห้องน้ำอยู่รอบเมี่ยมหมู่นี่อยู่รอบของศาลาพักศพเป็นสีตื่นๆอยู่หมูหลวงปู่แล้วว่าขังไหม
ครับ ครับ
หมูปล่อยเขาจะปล่อยเลี้ยงน้ำวัดหมูตัวบักใหญ่ตอนนั้นเสียงเกิดมันยังกัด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 อยู่ปูนพอนั่งฟังอยู่นั่งขี่อยู่มันเอาข้างมาฮะ
หาสังกะสี
แต่มันเป็นสวมสังกะสีอยู่วัดอ่ะเนี่ยห้าแล้วก็ย่างกับกับมันมาหากินน้ำในห้องน้ำเข้าไปกุบฟังเสียงมันเกิดคนยางใครยิงไปย่านไปย่านกุบกับกุบกับกุบกับกับพอนั่งฟังอยู่ขี่กับบ่ว่ากูว่าย่านผีแต่เนาะมึงเอ้ยมาผีกับผีตายโหงทบคักๆเนาะกูก็มาเจอผีหลอกคักเนาะนี่เดี๋ยวนั้นมาไฟกับบ่มีในห้องน้ำมานี่ไฟก็อยู่ไกลสลัวกับไฟไม่รถเกือบเสียงยางกุบกับกุบกับกุบกับกับมาหัวห้องน้ำกูแล้วเนาะไกลๆเสียงมาเอาขางมาหาเด้คือมันเฮ็ดใส่เนี่ยเฮ้ยกูตื่นเหมือนกันจะได้เนาะเสียงมีดไปมันมายืนรอท่าพออยู่หน้าห้องน้ำนั่นเดี๋ยวกูสิหนีแล้วพันเนี่ย
อันนี้เปิดประตูยังไงไป
มันโมหนีมันยืนอยู่หน้าห้องน้ำละหมู
หมูมันปะ
มันเป็นหมูหลวงปู่
ครับครับ
พอกระนุ่ง
มันผีหลอกเดียวเลย
ผ่าแล้วเนาะล่างก้นล่างล่างมือละเปิดประตูสักทีคือก็มามันวางในหน้ามันแงกมันโอ้ยบ้าบอโอ้ยไปยังไงล่ะโอ้ย
หัวใจสิไหว
มันทำมาให้ว่าหัวใจฮักหวามลงเลย มันทำมาไหม
ว่าเป็น วันผีหลอก
ยืนอยู่มันนะ หามันบาดนี้ บาดนี้เจ้าย่านบ่คักแล่นได้บาดนี้ไปบาดย่ำล่ำมันก็สิแจ้งแล้วตี 3 ตี 4 บาดย่ำแจ้งแล้ว มันจะไปนอนอยู่ตารางศาลานี่แหละ บักผีหลอกกูเมื่อคืนนี่จ้ะ <laughs> แต่เป็นหมูผี
เออ
โอ้ย
โอ้ย บักตัวนี้ล่ะวะ
ทั้งท่วมกับเหตุการณ์มันคือเด้ ครับ คนก็ตาย ตาย ตายโหงมันเถาะ
ครับ
เอามาศพมาไว้แล้วว่าได้กัน ก้นของน้ำเสียงเกิบมันยาง เสียงอะตีนเล็บมันยาง ยางกระปุนก็
<laughs>
มันไปหากินน้ำอยู่ในส้วม น้ำ น้ำ เอาขาหางนะ
อู้เลยนะ
ย่างไป โอ้ย แต่แบบอะไร
ตายแล้ว
เออ อันเหตุการณ์เพราะว่ามันผีหลอก
โอ้ย ดีเด้อ ฟังพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชม
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ เรื่องจริง ประสบการณ์ของ
แต่ว่า
พ่อใหญ่หวัง
ผีหลอกน่ะแม่นหมูหลอก
<laughs> บ่แม่นผีหลอก หมูหลอก ฟังขนคิงลุก ตกใจเบิด เอาพี่น้อง บ่มีหยังครับ มีส่ำนี้แหละ
มีส่ำนี้ คลิปนี้ มีนิทานกล่อมๆ สองเรื่องให้ฟัง
ยิงส่ำนี้แหละครับ
คันเวลา เพราะว่าเขาเจ้าหน้าที่เพิ่นเคลียร์กัน
ครับ พอได้
กัน เว้านัวเว้าเรื่องผีหลอกหน่อยให้ฟัง
ครับ พอได้ฆ่าเวลาไป เอาพี่น้อง ครับผม
เวลาไป
ครับ เอาภาพบอกพี่บอกน้องเนี่ย
ครับ บอกพี่ ครับ พี่บอกเพื่อนน้อง มื้อนี้นั่งรอลุ้นอยู่พี่น้อง จักสิจบแบบเอเล่ที่จบแบบเท่ๆ มื้อนี้ เบิ่งกันฟังกันอยู่นี่ล่ะ เรียกว่าสิได้เล่นหือสิได้หยุดนี่ล่ะ
เออ แต่
เป็นจังได๋มัน
บรรยากาศ บรรยากาศก็เป็นตาย้านครับ พ่อใหญ่หวังมาเว้าเรื่องผี สินอนหลับบ่เนาะมื้อแลง
บรรยากาศก็นี่ วังเวง บรรยากาศก็วังเวง ครับ ทั้ง
มืด
คนหน้าฮ้านก็นั่งรอกัน ทะลุ่นกันอยู่ ย่าน ได้ย่านได้เซาคนละหลายครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม
พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ครับผม
ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ